แบบนี้นะดีอยู่แล้ว แบบนี้นะ ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ playlist ของเราในวันนี้ปิดท้ายที่ธรรมดาแสนพิเศษ เส้นใหญ่อะพี่หรือเส้นเล็ก
หือ <chuckles>
ธรรมดาแสนพิเศษ เส้นอะไรอะเวลาเราสั่งที่พิเศษ เส้นที่เราชอบ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แล้วก็ก็ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่เราชอบ
ถูก
มักจะเป็นเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กหรือเส้นบะหมี่
อืม
ของคุณเส้นอะไร
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กแห้งหรือน้ำ
ทั้ง สอง อย่างเหมือนกัน
ให้เลือกชามเดียว
น้ำสิ
กินน้ำเหรอเราอะ
กินน้ำครับ
อะไรเส้นเล็กน้ำ
เส้นเล็กน้ำ
เล็กน้ำพิเศษอะไร
พิเศษ
เวลาเราสั่งพิเศษคำว่าพิเศษมันต้องพิเศษอะไรพิเศษเนื้อสัตว์หรือพิเศษเส้น
พิเศษทุกอย่างครับ
มันมีคำว่าพิเศษทุกอย่างด้วยเหรอ
มี
พิเศษทุกอย่างแปลว่าเส้นก็เพิ่มเหรอ
เส้นก็เพิ่ม
แล้วสัตว์ก็เพิ่ม
ก็เพิ่มครับ
ไม่สั่งสองชามอ่ะ
ก็พิเศษ สอง ชาม <laughs>
บ้าจริงเหรอบ้าบอ
ใช่ปกปกติมันจะต้องแห้ง หนึ่ง น้ำ หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าต้องแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งเปล่า
ใช่ ไม่ ของคนอื่นไม่รู้นะ ของผมมันจะต้องแห้ง หนึ่ง น้ำ หนึ่ง
อ่าไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อา
และเย็นตาโฟอ่ะแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง
ไม่ถ้าเย็นตาโฟกินน้ำอย่างเดียว
สองหรือว่ากินแต่น้ำไม่กินเส้นไม่กินเนื้อ
อืม อ่า ไม่ชอบแห้ง เย็นตาโฟแห้งรู้สึกว่าไม่ไม่คลิกใช่
มันขัดใจ เย็นตาโฟแห้งมันดูขัดใจใช่ไหม
อืม
อ่าเย็นตาโฟแห้งขัดใจแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ได้ แห้งน้ำได้
แห้งน้ำอย่างละหนึ่ง
ได้
อะไรอย่างนี้ถูกป่ะ
อืมใช่ครับ
มันมันก็มีความแตกต่างกันความชอบของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
สมมุติว่าถ้าตะกั่วมารีวิวใส่แล้วอ้อมมาบอกมารีวิวว่าร้านเดียวกันแต่อ้อมไม่ชอบอันนี้เป็นเรื่องของความไม่ชอบ
อือฮึ
แต่ถ้าเรารีวิวว่าไม่สะอาดก็อีกเรื่องป่ะ
ครับ
ไม่สะอาดบริการไม่ดีนั่นอีกเรื่อง
ใช่
แต่ถ้ารสชาติว่ากันไม่ได้ป่ะ
อืม
ปรุงเอา
ถูก
ก็อาจจะบอกว่าอ่อนอ่อนหวานนิดนึงหมายถึงว่าให้เขากิริยาดีขึ้นน่ะเหรอ
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นนะคะก็คืออยู่ๆพอมันคำว่าธรรมดาแสนพิเศษสิ่งที่คิดออกมันคืออะไรคุณผู้ฟังมันนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วมีอะไรอ่ะ
อืม
มันไม่มีอย่างอื่นป่ะมันก็มีก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละพี่กวงเล็กน้ำพิเศษทุกอย่าง
ครับ
อืม เดี๋ยวนี้กลับมากินบะหมี่เอ้ยนั่นแหละเส้นใหญ่แห้ง ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
อือฮึ
จะกินใหญ่แห้ง พิเศษ
อืม
พิเศษคือพิเศษเส้น
อืม
เพราะว่าติดกินขาบ
อ๋อเป็นสายแป้ง
อ่า แล้วก็พิเศษเนื้อ
อือฮึ
แล้วก็พิเศษลูกชิ้น
อืมเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
<chuckles>
นั่นแหละคุณผู้ฟังอ่ะธรรมดาแสนพิเศษนะคะ การเป็นคนธรรมดาที่อาจจะพิเศษสำหรับใครก็ได้ถูกไหม
ถูกครับ
การกินอาหารธรรมดาธรรมดาแต่แล้วมันอาจจะเป็นความพิเศษสำหรับเราโดยเฉพาะ ถ้ามันกินแล้วเรารู้สึกว่าโห มันเป็น comfort ของเราอ่ะ มันก็กลับไปสู่รสมือแม่บ้าง หรือรสชาติที่คุ้นเคย มันก็เยียวยาหัวใจได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะธรรมดาแสนพิเศษนะคะ คุณผู้ฟังก็เลยบอกว่า พี่คะแล้วทำไมพี่โยงมาก๋วยเตี๋ยวได้ มันเหมือนคำสั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวจะตาย <coughs> ธรรมดาแสนพิเศษ คุณผู้ฟังจะคิดถึงคนหรือคิดถึงก๋วยเตี๋ยวอะถ้าพูดคำว่าธรรมดาแสนพิเศษ คุณคิดว่าสิ่งที่แทรกเข้ามาในหัวคุณอันดับแรก คือคนหรืออาหารพี่กวง
คนครับ
อ้าวเหรอ
<chuckles>
พี่กวงคือคนเหรอ
คนครับ
ว่าธรรมดาแสนพิเศษสำหรับคุณผู้ฟัง มันคือคนหรืออาหารส่งคำตอบของคุณมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน คุณผู้ฟังบอกว่าขาหมูค่ะ หนังล้วนพิเศษหนัง คนแบบนี้ไม่นึกถึงคนก่อน อาหาร เธอกับฉันเป็นเพื่อนกันนะ ธรรมดาแสนพิเศษ ขาหมูหนังล้วนพิเศษหนังเรียกได้ว่าหนังล้วนๆกินขาหมูตรงไหนกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นจากลั่นทมนะคะ ต่อที่ถ้าไม่มีฉันแบสมิกซี่นะ ถูกป่ะพี่กวง
ครับ
ต่อกันที่พอหรือยังร้องกันแบบว่าเสียงเพราะกันเลยนะ
อืม
ต่อกันที่ลองคุย Daily Magic นะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่ธรรมดาแสนพิเศษที่ทำให้เราต้องมานั่งคุยกันแบบนี้แหละค่ะว่าคำว่าธรรมดาแสนพิเศษสำหรับคุณ สิ่งแรกที่แทรกเข้ามา มันคืออาหารหรือมันคือคนนะคะ ในขณะที่บางคนก็ไปนึกถึงข้าวมันไก่แล้วค่ะ เอาไปให้เต็มที่กลางวันกินไม่อิ่มเหรอ
อืม
E F M Short News
พนักงานหนุ่มปวดหลัง หมอแนะนำให้ไปช็อตไฟฟ้า เลยเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟ นิ้วหายทันที
E F M Short News ร่วมอารมณ์ดีโดย ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว <laughs> เอิญภัทรวดี มิสแกรนด์เชียงรายค่ะ เกิดมาในยุคที่ทุกอย่างในโลกเชื่อมต่อ และขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว แม้ในเรื่องการลงทุน เอิญก็ยังมองโอกาสที่ได้มา ควรเชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ของวันนี้ไปสู่อนาคต โอกาสลงทุนที่เปิดกว้าง พร้อมตามใจคนรุ่นใหม่ จึงเป็นสิ่งที่เอิญต้องการค่ะ เอิญเลือกลงทุนไปกับกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และกองทุน เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ลงทุนง่ายๆ ผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพ ที่สำคัญชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ หรือเลือกลงทุนตรงกับ บี บี แอล เอ เอ็ม ผ่าน บี เอฟ Fund Trading Application ก็สะดวกดีค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม สะสมความมั่งคั่งกับโอกาสที่มากกว่า เลือกได้และตามใจ
กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
Promise Promise เธอจะกลายเป็นแมวที่สุขภาพดีอย่างนี้ Promise
อาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่น ขนสวย โซเดียมต่ำ ลดอาการแพ้ ซื้อได้ที่เพทช็อปชั้นนำ
กางเกงในที่ใส่สบายต้องซาบีน่า กางเกงในที่ใส่สบายต้องซาบีน่า นุ่มสบายทุกการสัมผัส ไม่กระทับได้รอยกวนใจ ออกปันท้ายไม่รักใครเครื่องด้วยซาบีน่า ซาบีน่า Soft Collection Panty กางเกงใน seamless ที่ทอแบบละเอียดเรียบเนียน ให้คุณมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหวตลอดวัน โปรพิเศษสุดคุ้ม ซื้อเซ็ต ห้า ชิ้น แถมฟรีอีก หนึ่ง เซ็ต จากราคา สามพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 แปด หรือ ไลน์ Official Account at a time shop
พลามี่น้องแมวเมียวชอบกินพลามี่กินแล้วสุขภาพดีต้องพลามี่พลา
อาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่น ขนสวย โซเดียมต่ำ ลดอาการแพ้ ซื้อได้ที่เพทช็อปชั้นนำ
ทาดก็อุ่นใจ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live
อยู่ด้วยกันกับ Proxie
เอ้โย Proxie สวัสดีครับพวกเรา Proxie ครับ
สายแรกวันนี้คุณปูเป้สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาเป็นพิเศษบ้างไหม
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือเข้าสอบมหาลัยอยู่อะค่ะ อ่านหนังสือไปตั้งหลายหน้า อยากจะบ้าดันจำได้แค่หน้าเธอ
น่ารักมาก
Proxie ชอบกินน้ำไหมคะ
ชอบกินครับผม
ที่บ้านมีแก้วกี่ใบอะคะเราจะเทใจให้หมดเลย
ฟินกันได้ทุกด้อมกับ อี เอฟ เอ็ม Fandom Live เปิดด้อมทุกคืนวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ที่นี่ อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ร่วมส่งความฟินโดย ลงทุนให้ปัง รับปีมังกรกับ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ และไทย อี เอส จี จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ธนาคารกรุงเทพ ถ้าใจเรานิ่ง หวยที่โดนกิน ก็ไม่ใช่ปัญหา
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว <laughs>